สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ครับวันนี้เช้านะครับก็มาอีกหนึ่งรถปิกอัพนะครับ เป็นหญ้าครึ่งรถนะครับ กับอ้อยนะครับ ไปตัดนะครับพากันตื่นไปตัดตั้งแต่เช้านะครับ กลัวแดดจะร้อนนะครับวันนี้ ก็ ตัดขึ้นกันอยู่สองคนนะครับ เพราะว่าควานของคุณยาย กลับไปพัทยานะครับ ไป ช่วยตัดหญ้า เลี้ยงช้างอีก ที่หนึ่งนะครับ อยู่ที่พัทยานะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันสองคนนะครับ นี่นะครับ ตัดมาได้เยอะมากนะครับ วันนี้แดดไม่ร้อนนะครับ เต็มรถเลยนะครับอ้อย อ้อยกับหญ้านะครับอ้อยจะอยู่ข้างบนนะครับ วันนี้ก็คุณหมอนะครับ ขอบคุณคุณหมอนะครับ ท่านเสียสละเวลานะครับ ตื่นแต่เช้านะครับ พาไปตัดอ้อยกับหญ้านะครับ เดี๋ยวมาดูอาการของคุณป้านะครับ ช่วงเช้านะครับ ของวัน พุธนะครับ ครับมาดูอาการของคุณป้านะครับ คุณป้าสายหยุดนะครับ อาการของคุณป้าช่วงเช้าวันพฤหัสนะครับ วันที่สิบนะครับ มิถุนายนนะครับ สดชื่นนะครับ คุณป้านะครับ สังเกตดูจากงวงกับหูกับหางนะครับ จะ แกว่งไปแกว่งมานะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนจะไม่กล้าขึ้นเนินนี้เลยนะครับ คุณป้านะครับ จะยืนอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ จะดันต้นไม้แล้วนะครับ มีแรงขึ้นมาแล้วนะครับ คุณป้านะครับ อาหารก็กิน เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็กินอาหารกินน้ำนะครับ กินได้ครับถ่ายดีนะครับ คุณป้าสายหยุดนะครับ สงสัยกลัวพ่อใหญ่จะกลับบ้านก่อนหรือเปล่านะครับ ก็เลยรีบรีบหายนะครับ คุณป้านะครับ สายอยากจะกลับบ้านแล้วนะครับ ได้ยินว่า พ่อใหญ่เริ่มหายนะครับ เริ่มดีขึ้นมากนะครับ กลัวพ่อใหญ่จะกลับบ้านก่อนหรือเปล่านะครับ ก็เลย แข็งแรงขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ อ้อยนะครับกับหญ้า ที่คุณป้ากินนะครับ อ้อยนี้ก็เอาให้เมื่อเช้านะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ สังเกตดูได้นะครับ อาการของคุณป้านะครับ หูนะครับ กับหางดูนะครับ กับงวงนะครับ จะแกว่งไปแกว่งมานะครับ ไม่นิ่งนะครับ จะมีแรง ขึ้นมากว่าเดิมนะครับ หลังจาก ถ่ายเลือดครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามแล้วนะครับ แล้วก็เติม น้ำเลือดนะครับ น้ำเลือดนะครับ ถ่ายน้ำเลือดอีกนะครับ น้ำเลือดก็เป็นน้ำ ที่แยกเม็ดเลือดออกแล้วนะครับ จะเป็น น้ำขุ่นๆน้ำใสๆนะครับคล้ายๆเซลลุ่งนะครับก็เรียกเซลลุ่งหรือเปล่าครับ ก็ถ่ายให้คุณป้านะครับ ก็ ดีขึ้นนะครับ คุณป้าดีขึ้นนะครับ คุณป้าสงสัยอยากจะหายแล้วนะครับ อยากจะกลับบ้านแล้วนะครับ กลัวจะอยู่เชือกเดียวกลัวจะเหงานะครับ ถ้าพ่อใหญ่ได้กลับบ้านนะครับ คุณป้าก็เลย กินอาหารดีนะครับ กินอาหารดีกว่าเดิมนะครับ เริ่มมีแรงนะครับ เมื่อวานนะครับ ก็มีอาการนะครับ เริ่ม ดึงเชือกดึงโซ่มาเล่นแล้วนะครับ หักกิ่งไม้นะครับ มาเล่นนะครับคุณป้านะครับ แต่บริเวณที่บวมน้ำนะครับ ใต้ท้องนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ ยังไม่หายนะครับ รวมถึงแผลก็ยังไม่ไม่หายดีนะครับ ของคุณป้านะครับ แต่อาการเบื้องต้นนะครับ ดีขึ้นนะครับ อาการของคุณป้าสายหยุดนะครับ ก็ขอให้คุณป้า ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะได้กลับไปอยู่บ้านเราสักทีนะครับ เพราะว่า คุณป้ายังไม่เคยกลับสุรินทร์เลยนะครับ มาจากภาคใต้ก็ไปอยู่พัทยาต่อนะครับ มาจากพัทยาต่อก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลช้างนะครับกำแพงแสนนะครับต่ออีกนะครับ มีคนทักคนท้วงมานะครับ คนที่นี่นะครับว่านะครับ ป้าสายหยุดนะครับ ไม่เคยกลับบ้านนะครับแกอยากจะกลับบ้านนะครับ มีคนทักคนท้วงมานะครับ อันนี้ก็เป็นควานของคุณป้านะครับ ได้เล่าให้ฟังนะครับ ว่ามีคนท้วงนะครับ ที่นี่นะครับ คนทักคนท้วงว่าคุณป้าสายหยุดอยากจะกลับบ้านนะครับ ครับคุณหมอที่นี่ครับ ดูแลคุณป้าเป็นอย่างดีนะครับ หา อาหารเปลี่ยนอาหารให้คุณป้านะครับ ทุกวันนะครับ คุณป้าไม่กินอีกอย่างนะครับ ก็หาอีกอย่างมาให้กินนะครับ เพื่อที่จะให้คุณป้ากินแล้ว มีอาหารอยู่ในกระเพาะบ้างนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ คุณป้า ค่อนข้างจะเลือกอาหารนะครับ แล้วก็จะยืนเหงาซึมนะครับ ยืนหลับนะครับ ก็มีนะครับ แต่ เดี๋ยวนี้นะครับ อาการล่าสุดนะครับ ของคุณป้าสายหยุดนะครับ ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดู พ่อใหญ่ต่อนะครับ ว่าอาการของพ่อใหญ่นะครับ ใกล้ตกมันแล้วหรือยังนะครับ